สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขายสกุชี่กันนะคะ ในราคา ยี่สิบ บาทหมดทุกชิ้นเลยนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มดูประเภทแรกกันก่อนนะ อันนี้จะเป็นโดนัทค่ะ ในที่สองเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ต่อไปเป็นปังเนยนะคะ แล้วก็เป็นพวกมินินะคะ โอ้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นพวกปังแผ่นนะ หน้ามีตามนี้เลยนะคะ ที่มันซ้อนกันนี่คือหน้าซ้ำนะ นี่ค่ะ สโลว์มากด้วยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นไอศครีมนะคะ ไอศครีมโคนมาเยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้เลยซาลาเปาพวกมินเดียมนะคะ เป็นแพนด้าซาลาเปา แล้วก็เป็นพวกนี้นะ มีสายห้อยยาวมาก น่ารักด้วย เป็นมินเดียมแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นปัง มันทำเหมือนกับโรดี้โทสนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อของเบสดอนนะ แล้วก็จะเป็นขนมปังนะคะ น่ารักมากนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมทัก ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะคะ ย้ำนะว่าราคา ยี่สิบ บาทหมดทุกชิ้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย